เต่ามุดใต้ล้อรถเก๋งไม่พลาดส่องทะเบียนสวย เต่าอยู่ใต้รถเก๋ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ที่บ้านแม่ตำบลดงชน อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ชาวบ้านฮือฮา แห่ไปดูเต่ามุดใต้รถเก๋งฮอนด้าสีดำ ทะเบียน หนึ่ง กไก่ชกเชอ สี่ศูนย์เก้าสาม กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นของนางสาวเชอปาน คมพิลา ที่จอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง บรรดาผู้ที่มาดูต่างจดจำเลขทะเบียนรถเก๋งคันดังกล่าว และช่วยกันคิดความหมาย โดยคิดว่าเต่าตัวนี้จะเป็นเต่านำความเฮงมาสู่ครอบครัว เจ้าของรถ และผู้ที่นำเลขทะเบียนดังกล่าวไปซื้อลอตเตอรี่ โดยนางสาวเชอปานเล่าว่า ตนเองได้จอดรถไว้หน้าบ้าน ได้ยินเสียงเพื่อนที่ผ่านไปมาตะโกนถามว่า ตนเอาเต่ามารองล้อรถหรือ ตนจึงได้เดินออกมาดูก็พบว่าเต่าตัวใหญ่กำลังมุดอยู่ใต้ท้องรถ และไม่ยอมไปไหน จึงได้บอกกับญาติๆมาช่วยกันนำเต่าตัวดังกล่าว ออกมาจากใต้ท้องรถ ซึ่งเต่าตัวนี้เป็นเต่าน้ำขนาดใหญ่ หนักถึง หก กิโลกรัม ตนคิดว่าเต่าตัวนี้คงคลานมาจากห้วยหนองที่ไหนสักแห่ง เหตุการณ์ลักษณะนี้ตนก็ไม่เคยเห็นมาก่อน เชื่อว่าเต่าตัวนี้เป็นเต่านำความเฮง และที่มามุดอยู่ใต้ท้องรถตนก็เพื่อมาให้โชค ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านรู้ข่าว ต่างพากันมาดูและขอโชคลาภเป็นจำนวนมาก เนื่องจากใกล้วันที่จะประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล คาดว่าชาวบ้านจะนำหมายเลขทะเบียนรถตนเพื่อไปซื้อเลข อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านหลังแห่ส่องทะเบียนรถ หลังจากเต่ามานอนใต้ล้อรถ เพื่อนำเลขไปซื้อลอตเตอรี่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม